คือผมอะอยากจะให้จัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่อยากให้เกิดปัญหา แต่ถ้าถามว่าสำเร็จไหมผมบอกได้เลยว่า ห้าสิบ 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 จริงๆ พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนี่แหละ เริ่มต้นตรงนี้ยังไม่ต้องไปรอดูสวเดือนสิงหาเลย เอาแค่ ไอ้วันที่จะโหวตให้นายกเนี่ยพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่ เอ็ม โอ ยู กันไปมันไม่เป็นเนื้อเดียวกัน มันก็ยุ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุที่ก้าวไกลเนี่ยเขาขึ้นมาได้เป็นพรรคที่ได้คะแนน มากที่สุด แต่แต่ไม่เกินครึ่งของสภาผู้แทนเนี่ยก็เพราะหนึ่งเป็นปฏิกิริยาต่อต่อสองลุงที่ไม่รู้จักกาลเทศะ ที่อยู่นานไปนะครับ แล้วก็จะหันไปเลือกใคร ก็ไม่มีตัวไหนที่จะยืนยันชัดเจนว่าจะไม่กลับไปจับมือกับลุงอีกเงี้ยนะ อันเนี้ยอันนี้คือเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้พรรคก้าวไกลเข้ามา กระแสเนี่ยมันมีคนจำนวนหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าจะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กหรือรุ่นใหม่นะ คนรุ่นเก่าไอ้พวกแบบเขามีมีแนวคิด มีแนวคิดที่เป็น hardcore ที่แบบสอดคล้องกับก้าวไกลอันนี้มีจำนวนหนึ่งแน่นอนนี่ อันนี้มีจำนวนหนึ่งแน่นอน แต่ไอ้ตัวที่ไปเติมอ่ะ ตัวที่ไปเติมจนกระทั่งให้สิบสี่ล้านเกิดขึ้นเนี่ย มันคือมันคือไม่ใช่ hardcore ตัวนี้ คนที่เคยเลือกอนาคตใหม่ปีหกสองไม่เลือกไม่เลือกก็มี กาช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจคือประมาณ แปดแสน กว่า แปดแสน กว่าก็คือมองว่าไม่มี choice อะไรเลย ไม่ว่าเพื่อไม่ว่าก้าวไกลเพื่อไทยหรือลุงอะไรก็ไม่มีเนี่ยแปดแสนกว่าตัวนี้ก็คือแสดงว่าไม่เอาอะไรเลย ที่ที่เลือกก้าวไกลก็จะมีจำนวนหนึ่งที่บอกว่า เอาอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ลุงมันมันมันไม่ใช่เรื่องว่าโอ้โหสิบสี่ล้านนี่คือ มีอุดมการณ์เป็นเสรีนิยมเป็นมีอะไรที่รุนเป็นแบบก้าวหน้ามากทั้งสิบสี่ล้านเนี่ยมันไม่ใช่ จะบอกว่าสิบสี่ล้านปฏิเสธอนุรักษ์นิยม ถ้าอนุรักษ์นิยมเนี่ยผมคิดว่ายังคงอยู่ แต่ปฏิเสธลุงนั่นเองขออนุญาตว่ามันยังไม่ใช่ถึงขนาดที่บอกโอ้โหปฏิเสธอนุรักษ์นิยมสังคมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมยืนยันว่าไม่ใช่ พรรคก้าวไกลก็ พึงตระหนักว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย จริงเท็จแค่ไหนท่านจะเชื่อไม่เชื่อหรือท่านคิดจะไปท้าทายอำนาจอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่เนี่ยนะ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยไอ้คนสิบสี่ล้านมันก็อาจจะไม่ได้เอาท่านทั้งหมดก็ได้ เขาเตรียมไว้แล้วว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เมื่อไม่ได้เขาจะได้อะไรจากการที่เขาไม่ได้คือคนอื่นต้องจ่ายราคาที่เขาไม่ได้และเขาก็พร้อมที่จะไม่ได้แล้วเขาก็จะได้คะแนนเสียงเห็นใจ สนับสนุนในเลือกตั้งคราวหน้าเขาเขารอได้การเปลี่ยนแปลงคราวนี้ไม่เขาไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองแบบที่เรารู้จักเขาขับเคลื่อนลงไปเยาวชนไอ้ที่เขาตั้งรัฐบาลเนี่ยสมมติถ้าเขาตั้งได้จริงๆเนี่ยก็เราอาจจะได้ยินข่าวว่าเขาให้มีสภาเยาวชนอ่ะสมมติถ้ามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเป็นก้าวไกลการจัดตั้งสภาเยาวชนก็เรื่องง่ายเขามั่นใจว่าถ้าตั้งสภาเยาวชนแล้วให้เยาวชนเลือกเลือกตั้งกันขึ้นมาเนี่ยคนที่จะตั้งอะไรขึ้นมาเขาต้องมั่นใจเดี๋ยวเขาต้องได้ประโยชน์ไม่ใช่เหรอ แต่ก้าวไกลเนี่ย สุดๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสสอย่างมากก็สี่ปีถูกไหม ถ้าแบบนับตั้งแต่อนาคตใหม่สี่ปี และอย่าลืมด้วยว่าบางบางบางคนเนี่ยไม่เคยเป็นสสมาเลยเพิ่งเป็นเนี่ย คราวนี้คราวแรกถ้าได้เป็นนะถ้าประกาศทางการแล้วก็โปรดเกล้าแล้วเนี่ยอย่างเช่นเลขาธิการพรรคเนี่ยซึ่งผมก็รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคุณชัยธวัฒน์เนี่ยถ้าแกจะถูกวางตัวเป็นประธานสภาแกไม่มีประสบการณ์สสเลยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยทำอะไรกันวะเนี่ยและดีไม่ดีเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งทั้งสภาห้าร้อยคนเนี่ยก็อาจจะบอกให้ก้าวไกลทำอะไรอ่ะ แต่แต่ว่าข้อดีของของอนาคตใหม่ก้าวไกลก็คือว่าเขาเอานักการเมืองเลือดใหม่เลือดใหม่คนรุ่นใหม่ซะเยอะแต่มันก็จะมีปัญหาว่าแล้วแล้วอายุมันจะถึงอะไรอย่างแค่ไหนไอ้นี่คือปัญหาของเขาเองนะยังไม่มีใครทำอะไรเขาเลยนะ คุณพิธาบอกว่าไม่แน่ถึงวันนั้นฉันอาจจะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ได้มันใกล้เวลาที่สองคนสามคนนั้นเนี่ยเขาจะกลับมาแล้วนะ เขาจะกลับมาแล้วนะ แล้วเขาเอาแน่ เขากลับมาแน่น่าเห็นใจคุณพิธาถูกกดดันจากหลายฝ่ายคุณพิธาควรจะมีภาวะผู้นำนะที่จะชี้ชี้ขาดอย่ามาบอกเลยว่าต้องฟังเสียงประชาชนและพี่มวลชนในพรรคฟังในระดับหนึ่งแต่ถึงจุดหนึ่งคุณต้องคุณต้องฟันธงแล้วล่ะแล้วคุณต้องกล้ากล้านำพรรคว่าจะเอาไง นะครับถ้าคุณจะมีอุดมการณ์บอกว่าถ้าไม่ได้อย่างนี้ฉันยอมเป็นฝ่ายค้านก็ให้
มีความหนักแน่นนะครับ ไม่ว่าจะ
คุณต้องทำให้
มีข่าวลือ
คุณต้องทำให้คุณเป็นพระเอกให้ได้
มีการพูดอะไรต่างๆที่
ไม่ใช่ทำให้คนนอกพรรคอย่างคุณปิยบุตรเป็นพระเอก คุณต้องทำให้คุณเป็นพระเอกให้ได้ คุณจะไปทำแล้วไปไปมามีเงาสามคนอยู่ตลอดเวลาอันนี้ผมว่า คุณคุณคุณมีปัญหาแน่คุณเป็นหัวหน้าพรรคคุณเป็นนายกที่มีปัญหาแน่ผมถึงบอกผมเชียร์นะเชียร์ว่าใครก็ได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เดินหน้าไป